วันนี้ครูได้เตรียมอะไรมาให้พวกเราดูกันบ้างพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเห็นอะไร
ยังแน่ ดูซิว่าเราแยกออกไหมว่ามีอะไรบ้างอันนี้แน่นอนน้ำเปล่าแน่ๆจ้ะ
น้ำข้นหวาน
อันหนาเป๊ะเลยอันนี้
น้ำเขียว
น้ำเขียว
น้ำผึ้ง
นี่ไหนพิสูจน์ใช่ไหม
ไหนขอดูหน่อย
ไหนดูหน่อยทั้ง4อย่างนี้เราสามารถเรียกมันรวมกันเลยเนี่ยโดยใช้ชื่อเดียวเราจะเรียกพวกนี้เลยว่าอะไร
ของเหลว
ทำไมตอบเร็วจังเฟย่าตอบว่าอะไร
ของเหลว
ของเหลวแปลว่าอะไร
แปลว่าของที่มันเป็นน้ำน้ำ
ใช้ได้ใช้ได้ถูกต้องเราจะเรียกสสารทั้งหมดเนี้ยเราอาจจะใช้คำว่าของเหลวซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยว่ามันมีอะไรนะนอกจากของเหลวแล้วมีของอะไรอีก
ของแข็ง
โอ้ยถูกแล้วยังมีอีกอันนึงนะถ้านึกออกอันนี้ครูตบมือให้เลยมีอีกหนึ่งสถานะ
ยู
มีของแข็งมีของเหลวแล้วมีอะไรอีกสักอันนึงต้มน้ำ แล้วมันมีอะไรออกมามีอะไรมา
กาต้มน้ำ
ไอน้ำไอน้ำไอน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ในของเหลวทั้ง4ประเภทนี้
วิทย์สนุกวันนี้เสนอตอนมันไหลยังไงกันนะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ
วิทย์สนุก
เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีคุณสมบัติอะไรที่ครูบอกว่าซ่อนอยู่แต่มันไม่ได้ซ่อนเลยเราสามารถเห็นได้แต่พวกเราจะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าพวกเราและน้องๆทางบ้านเห็นกันไหมเอาล่ะเดี๋ยวครูจะ เปิดก๊อกน้ำซึ่งก๊อกน้ำก็มีที่ไหนบ้างนะ
ที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีไหนอีก
ที่ห้องครัว
ห้องครัวและตอนนี้เราก็อยู่ในห้องครัว
ที่สวนเอาจัก
ที่สวนโอ้ดีมากเพราะฉะนั้นที่ไหนมีก๊อกน้ำเราก็จะต้องเห็นอะไรลักษณะเช่นนี้เช่นไหนช่วยครูสังเกตหน่อย นี่ เห็นน้ำอ่ะแน่นอนแต่มีอะไรที่เราพอจะสังเกตได้บ้างเราสังเกตได้ทุกอย่างอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจเราสังเกตหมดเลยครูจะใบ้ให้นิดนึงให้สังเกตลักษณะของน้ำนี่ลักษณะ
มันไหลลงมาเป็นทางตรง
ไหลลงมาทางตรงโหดีมากไหลลงมาเป็นทางตรง
ไหลลงมาเหมือนแรงดึงดูดของโลก
อุ้ยฟังดูดีถูกต้องเพราะตอนนี้มีแรงดึงดูดโลกดึงให้น้ำไหลลงมาข้างล่างถูกไหมแล้วยังมีอะไรอีกไหมดูรูปร่างของมัน
ตรงนี้มันเป็นเส้นแต่ตรงนี้มันเหมือนหยึด
โอ้โหสุดยอดใช่เลยเราจะเห็นว่าช่วงแรกๆมันก็ยังเป็นเส้นอยู่เนาะแต่พอหลังๆมันเริ่มเป็นเม็ดๆแล้วเนาะมันเริ่มไม่ค่อยต่อกันนอกจากนั้นยังไม่พอยังมีอีกหนึ่งอันถ้าดูขนาดของมันเป็นยังไงบ้าง
ทำไมอ่ะ ตรงนี้ใหญ่แล้วก็ตรงนี้มันเล็กอย่างนี้
สุดยอดสังเกตนะลักษณะลำน้ำมันจะผอมลงผอมลงเดี๋ยวเราไปดูซิว่าของเหลวอื่นเนี่ยจะมีลักษณะเช่นนี้ด้วยหรือเปล่าดีไหมเอาละครับจากที่พวกเราได้สังเกตเห็นลักษณะเนาะรูปร่างของไอ้เจ้าลำน้ำคิดว่าเราจะเห็นรูปร่างแบบนั้นกับของเหลวที่อยู่ข้างหน้าเราบ้างไหมน้ำเนี่ยเราเห็นไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
คิดว่านมข้น
เราจะเทลงไปถ้ามันไหลลงมาตรงนี้แปลว่ามันจะเหมือน
เหมือนไหม
นั้น
จากลองไหมอยากลองไหมอยากดูว่ามันเหมือนกันไหม มาเดี๋ยวให้พวกเรา ตักแต่ไม่เอาเลอะเทอะนะตักแล้วลองให้มัน ไหลลงมาที่จานที่รองข้างล่างแล้วดูลักษณะรูปร่างของ
ใส่ถ้วยเดิมเลย
การไหล เอาทำไปพร้อมกันทำทีละน้ำทีละน้ำ
น่าจะเอาน้ำเลย
ทำทีละน้ำถ้าอย่างนั้น เอาให้มันเป็นลักษณะต่อเนื่องสวยๆและให้สังเกตดูซิว่ามันใหญ่ไปเล็กเหมือนกันไหม
ขอลองอีกทีขอลองอีกทีขอใกล้ๆหน่อย
ลอ ง ขอเกาๆใกล้ๆนี่ให้เป็นเส้นให้เป็นเส้นให้เป็นเส้น เห็นไหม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 
ของหนูมันเป็นใหญ่แล้วก็ใหญ่มากแล้วก็เล็กแล้วก็ใหญ่เล็กใหญ่นิดนิดนะ
เห็นเนาะนะคล้ายๆเพราะฉะนั้น ใหญ่นิดๆอาจจะเห็นยากนิดนึงแต่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกับของเหลวประเภทอื่นกันดูบ้างดีไหมดูซิว่ามันเหมือนกันไหมเนาะโอเคเอามาน้ำผึ้งเอานมข้นหวานอยากลองนมข้นหวานโอเคเดี๋ยวอาจารย์เอาช้อนใหม่ให้เฟรเอาน้ำผึ้งเฟรก่อนอันเนี้ยหูข้นมาเชียยกขึ้นมา
อยากลอง นมข้นหวาน หนูว่าของหนูข้นกว่าน้อง
นี่เป็นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจากเริ่มต้นมันใหญ่เห็นไหม แล้วมันค่อยๆเล็กหรืออันนี้เดียวนะมีลองมั่ง ถ้าเกิดอยากจะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นโอ้โหมาอันเบิ่มเลยคราวนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าน้องๆลองเวลาที่เอานม่ข้นไปราดอยู่บนขนมปังลองสังเกตเหมือนกันว่าเห็นพฤติกรรมเช่นนี้ไหมนะครับก็คือเริ่มต้นแรกๆเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะ
แม
เรียกได้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของไอ้เจ้าลำเนี่ยมันจะใหญ่หน่อยแล้วพอมันตกลงมาปุ๊บเราจะเห็นว่ามันแหลมแหลมแหลมลงนอนเล็กคำถามของครูคือทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้อ่ะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันแต่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เราสามารถเห็นกันชัดๆแบบนี้แล้วจริงๆยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องสังเกตเห็นเป็นประจำแน่ๆเพราะฉะนั้นมีอะไรนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันครับ เอาล่ะเดี๋ยวครูจะมีอีก2การทดลองอันแรกเกี่ยวข้องกับที่เราเพิ่งสังเกตมาในครัวแต่เดี๋ยวนี้เราจะมาลองทำกันที่ปลายสายยางกันดูเดี๋ยวให้สังเกตกันก่อนดีไหมงั้นเดี๋ยวครูเปิดน้ำนะโอเคเดี๋ยวครูเปิดช้าๆครูเปิดช้าๆมาแล้วมาแล้ว เอาบางๆพอเบาๆพอแล้วลองจับสายยางให้น้ำตกลงมาข้างล่างแล้วให้สังเกตดูว่ามันเหมือนกับที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้ไหมเห็นไหมสังเกตไหมว่ามันจากใหญ่ไปเล็กเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยไอ้คุณสมบัติเนี่ยทุกครั้งที่มันมีน้ำตกลงไปข้างล่างแต่ครูอยากจะอธิบายว่าทำไมโดยคำถามทุกคนเห็นต้นไม้ไกลๆตรงนั้นไหม
เหมือน เห็น
ถ้าเกิดครูอยากจะรดน้ำต้นไม้ตัวนู้นเนี่ยจากตรงนี้ทำยังไงดีอะน้ำมันไปไม่ถึง
ก็คือเอามือปิดปาก
ไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมดูซิไปถึงไหมอ่ะลองหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะช่วยกันช่วยกัน นี่ <laughs> จะสังเกตได้ว่าพอเราอ่ะอยากที่จะรดน้ำต้นไม้ไกลๆใช่ไหมเราไปทำให้ไอ้เจ้าบริเวณเส้นผ่านศูนย์กลางของท่อเนี่ยมันเล็กลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่เราไปปิดไอ้เจ้าบริเวณปลายสายยางเนี่ยมันเป็นการลดพื้นที่ของไอ้เจ้าตัวลำน้ำให้มันมีขนาดเล็กลงมันก็เลยมีการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นพอมันมากขึ้นมันก็เลยสามารถไปได้ไกลขึ้นเหมือนกับเวลาเราขว้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถไปได้ไกลถ้าเรายิ่งขว้างด้วยเร็วเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสามารถสังเกตได้ทุกครั้งที่เรารดน้ำต้นไม้แล้วเราอยากจะให้ลำน้ำมันไปไกลๆแต่อย่างไรก็ดีมันก็ยัง
แต่น้ำมันเร็ว
มีอีกหนึ่งจุดที่ครูอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยว่า นอกจากไอ้เจ้าการเปลี่ยนแปลงพื้นที่หน้าตัดเนี่ยทำให้มีผลต่อความเร็วของน้ำแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรอีกเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ เอาละครับยังมีอีกหนึ่งการทดลองที่เดี๋ยวเราจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันลอง
อ๋อคิดออกแล้ว
คิดออกแล้วคืออะไร
นี่ต้องเสียบด้วยกัน
<laughs> โอเคคิดว่าทุกคนคงพอจะเดาได้นะครับตอนนี้ครูมีถังน้ำซึ่งอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้แล้วก็มีถัง <laughs> แหมแกล้งกันเลยนะแล้วก็มีถังอยู่ข้างล่างอ่ะพวกเราช่วยกันใช้สายยางตอนนี้เรามีสายยางเตรียมเอาไว้แล้วเอาน้ำเนี่ยจากเนี่ยเอาไปใส่ถังข้างล่างให้ครูหน่อยวิธีการก็คือให้น้ำเนี่ยมันมิดทั้งสายไปเลย
อ๋อแล้วเราก็หยิบขึ้นมาเลย
แล้วยังไงแล้วเราหยิบตอนหยิบเราหยิบไงเราปิดปลายมันก่อน อ้าวไม่อยู่
ขอลอง
<laughs> อ่ะขอลองเอาน้ำใส่สายยางให้เต็มเข้าไปเต็มเอาไปทั้งสายเลยเอาตัวเข้าไปด้วย
ไม่
<laughs> ไม่ต้อง แล้วอุดไว้อุดปลายด้านหนึ่งไว้สองด้านก็ได้แล้วแต่
แล้วก็หยิบขึ้นมา
เอาปลายด้านหนึ่งอยู่นี่จ้ะ <laughs> ปล่อยมาแล้วมาแล้ว
มันน่าจะเป็น
อ้าวมันไม่ได้จุ่มมันนี้ลงไป <laughs> เอามาปลายด้านหนึ่งจุ่มอยู่ข้างบน
ไป
ปล่อยหลุดออกมาแล้วไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำลักน้ำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะลองกันที่สายที่มีขนาดเล็กกลางใหญ่แล้วเราจะมาสังเกตปริมาณน้ำที่ไหลออกมาว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวครูรีไซเคิลน้ำก่อนน้ำหมด มาจงเจริญมาอันนี้จะสายจะแข็งหน่อยเนาะเพราะนั้นเรายัดเข้าไปเยอะๆนั่นแหละให้มันกินน้ำเยอะๆพร้อมยัง ไปหมดแล้วจ้ะเอานะโอเคใกล้ละใกล้เคียงใกล้เคียง โอเคแต่ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันเยอะก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะท่อมันใหญ่พื้นที่หน้าตัดมันใหญ่มันก็ย่อมจะต้องมีปริมาณน้ำที่ไหลออกมาได้ปริมาณมากแต่นี่คือวิธีการที่เราจะสามารถเช็คได้ง่ายๆนะครับต่อเนื่องก็คือเราดูลักษณะของพื้นที่หน้าตัดของท่อนะครับซึ่งเราก็พอจะเห็นแล้วแหละว่าปริมาณพื้นที่หน้าตัดที่มากก็จะนำไปสู่การไหลของของไหลที่ไหลอยู่ในนั้นได้เยอะด้วยเช่นเดียวกันเห็นด้วยกับคุณครูจริงไหม <laughs> เปียกไปหมดแล้วเอาล่ะและเดี๋ยวทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายกันครับ เอาแล้วนะครับเราจะมาสรุปกันว่าที่เราทำการทดลองมาทั้งหมดวันนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงงงไหม เปียกไหม
เปียกทั้งตัวเลยเนี่ยของหนูกับของเจเจ
<laughs> เห็นไหมเจเจเนาะนั้นสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเวลาของไหลเนี่ยมันไหลลงมาแล้วมันมีลักษณะว่าลำมันเล็กลงเนี่ยก็เป็นเพราะอันที่หนึ่งคือมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นเวลาเราเปิดก๊อกน้ำอ่ะน้ำมันมาเท่าไหร่มันก็ต้องไปเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันวิ่งเร็วขึ้นลำน้ำมันก็เลยต้องยืดออกเพื่อให้ปริมาณน้ำที่อยู่ในลำน้ำมันเท่าเดิมมันก็เลยต้องทำให้ตัวเองผอมลงนั่นเองประเด็นคือเมื่อสักครู่เราเห็นว่าตอนที่เราปิดสายยางพื้นที่หน้าตัดมันเล็ก
เล็ก น้อยเลย
เพราะฉะนั้นพอพื้นที่หน้าตัดมันเล็กลงมันสามารถสื่อไปได้ว่ามันต้องเคลื่อนที่เร็วขึ้นถ้าปริมาณของไอ้เจ้าของไหลที่พยายามจะไหลเนี่ยมันเท่าเดิมเราก็เลยมา confirm ด้วยลักษณะของท่อสายยาง ว่าแน่นอนถ้าท่อใหญ่มันก็ปริมาณเยอะท่อเล็กปริมาณน้อยโอเคเพราะฉะนั้นเรายังมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาให้พวกเราติดตามกันอีกนะครับในรายการ
วิทย์สนุก